คืออันต้อมคือลั่นมาก แล้วเรานั่งอยู่เราได้ยินนะคะ แต่ทางสถานีไม่ยอมประกาศรถจะถึงสถานีอยู่แล้ว
ขบวนรถที่จะเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาที่สองห้าสอง รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ปลายทางสถานีธนบุรีผู้โดยสารที่มีตั๋วเดินทางกับขบวนรถธรรมดาที่สองห้าสองให้ผู้โดยสารรับการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
พี่เลยแล้ว โอ้ยพี่
ที่นี่สถานีศาลายา
โอ้ยร้อน
ขบวนรถธรรมดาที่สองห้าสองว่างจากสถานีศาลายาไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ศาลาธรรมสถานสถานีต่อไปขอบคุณค่ะ
<laughs> เริ่มเลย เวลานัดไม่ได้เจอ เวลาเจอไม่ได้นัดเอาดิ ไปเลยค่ะอันเติมนะคะ เครื่องเดิมนะคะ เฮสติกเพียสติก โอ้ร้อน ไปเลยเริ่มเลย